ทีฆายุโก โหตุ มหาราชา ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าในนามโรงเรียนราชวิถีประสาทราชบำรุง โรงเรียนราชวิถีประสาทราชบำรุง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต1
Best Practice การจัดกิจกรรมเพิ่มเวลารู้ 4H โรงเรียนราชวิถี ประสาทราษฎร์บำรุง ตำบลเฉนียง อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาการประถมศึกษาสุรินทร์เขต1 Head กิจกรรมที่ฝึกให้เด็กรู้จักคิดตามหลักการ การพัฒนาสมองของเด็กแต่ละช่วงวัย โรงเรียนราชวิถี ประสาทราษฎร์บำรุง ได้ดำเนินกิจกรรมแปลงนาสาธิตทุกปี ตามสภาพของฝนฟ้าอากาศ บางปีทำนาดำ บางปีนาหว่าน เน้นให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 โดยเริ่มต้นตั้งแต่การสำรวจและสังเกตเพื่อคำนวณขนาดพื้นที่แปลงนาข้าว อภิปรายและสรุปปัญหา
ค่าทำนา10 ไร่ครับ
แล้วใช้ข้าวกี่กิโลกรัมต่อไร่จ๊ะ
กี่กิโลกรัมต่อไร่อ๋อ นี่250คูณ อะไรอีกแล้วลืม
ใช้ข้าวกี่กิโลกรัมต่อไร่จ๊ะ
กิโลกรัม ประมาณอะไร
ได้ข้าวกิโลกรัมก็ต้องได้ข้าวกี่กิโลอย่างนี้หรอ ใช้ข้าว
ใช่ข้าวกี่กิโลต่อไร่
ก็กรัมมาเดา
น้อยรวมทั้ง10ไร่เลยนั้นบอกว่า250ต่อ10ไร่ มันกี่กิโล ยี่
กิจกรรม เก็บคัดแยกสิ่งปนเปื้อนในข้าวสาร การชั่งน้ำหนักข้าวสารและบรรจุใส่ถุง การจัดจำหน่าย และการทำบัญชีรายรับรายจ่าย และกิจกรรมที่ฝึกให้เด็กรู้จักคิด โดยการออกแบบและจัดนิทรรศการ ปีซังข้าวน้อย เพื่อนำเสนอในนิทรรศการ แฮน กิจกรรมที่ฝึกให้มีทักษะในการปฏิบัติ กิจกรรมในการฝึกให้มีทักษะในการปฏิบัติ โดยการลงมือวัดแปลงนา นักเรียนเรียนรู้การใช้อุปกรณ์อย่างปลอดภัย กิจกรรมการเกี่ยวข้าว รุ่นพี่สอนน้อง
ที่บางกลุ่มทำนาเกี่ยวข้าวนะคะ มันก็จะมีกลุ่มเล่น กำลังตัดโคนปี่ข้าวเพื่อที่จะหาของเล่นนะคะ เด็กๆพวกนี้กำลังค้นหาอยู่ นะคะ ได้ยินเสียงนกหวีดนะคะ ไม่ได้ขุดปูนะคะ นี่กำลังทำปี่ข้าว
การคัดเลือกตอซังเพื่อประดิษฐ์ปี่ซังข้าว กิจกรรมการแบกข้าว ตากข้าว นวดข้าว ฮาร์ท กิจกรรมที่ต้องปลูกฝังให้มีคุณธรรม จริยธรรม ความมีวินัย ความเป็นชาติไทย รักสถาบันพระมหากษัตริย์ รู้จักสิทธิและหน้าที่ ฝึกให้มีทัศนคติที่ถูกที่ควร นักเรียนช่วยกันกำจัดวัชพืช พี่พาน้องทำปีซังข้าว นักเรียนดูแลเพื่อนในกิจกรรมต่างๆ
เสียงแมลงบินวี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 
เฮล กิจกรรมที่ฝึกให้มีสุขภาพแข็งแรงและสุขนิสัยที่ดี